โอ้โห สีสันน่ากินมากเลย หมูแดดเดียว เมนูนี้อร่อยชัวร์แน่นอน กินคู่กับน้ำพริก ผักนึ่ง รับรองว่าแซ่บมากครับ ก่อนที่จะไปชมวิธีการทำ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเฮียบอยครับด้วยนะครับ ไปชมกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดียามเย็นเช่นเคยนะครับ พบกับช่องเฮียบอยครับนะครับ วันนี้ทำเมนูอาหารเหนือนะครับ ช่วงเคลมเข้าครัว เมนูง่ายๆสไตล์เด็กหอครับ วันนี้จะขอนำเสนอ เมนูน้ำพริกข่านะครับ เป็นอาหารทางเหนือนะครับ เป็นน้ำพริกสูตรแบบฉบับทางเหนือ กับผักนึ่งนะครับ ผักนึ่งก็จะมีเห็ดนางฟ้า มะเขือพวง ชะอมนะครับ เดี๋ยวเอาไปนึ่งกันนะครับ แล้วก็หมูแดดเดียวนะครับ หมูในส่วนของสันคอนะครับ เดี๋ยวไปย่างอบในหม้อลมร้อนนะครับ วัตถุดิบของน้ำพริกข่ามีไม่เยอะนะครับ วัตถุดิบหลักก็คือข่านะครับ อันนี้ข่าเป็นหัวนะครับ ใช้ข่าแก่นะครับ หั่นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปคั่วนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ กระเทียมไทยครับ พริกแห้งนะครับ ทั้ง 3 ชนิดเราจะเอาไปคั่วนะครับ คั่วให้หอมๆนะครับ แล้วก็เอามาโขลกรวมกันนะครับ ทำเป็นน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการทำเลยนะครับ คั่วให้สุกประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องไหม้นะครับ ตักใส่จานพักไว้เลยนะครับ ใส่พริกลงไปคั่วต่อเลยนะครับ คั่วให้หอมนะครับ ไม่ต้องไหม้นะครับ คั่วให้สีสันประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วตักใส่จานพักไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เอากระเทียมลงไปคั่วต่อนะครับ คั่วให้เหลืองหอมนะครับ ให้สีสันได้ลักษณะนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตักขึ้นไปพักไว้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็นึ่งผักรอนะครับ ใส่เห็ดนางฟ้า ใส่มะเขือพวงข้างล่างนะครับ แล้วก็ใส่ชะอมไว้ข้างบนนะครับ เพราะชะอมมันสุกง่ายนะครับ นึ่งประมาณสัก 10 นาทีครับผม โอเคครับ ผักใกล้สุกแล้วนะครับ ผมจะโรยเกลือนิดหน่อยนะครับ ให้ผักมีรสชาตินะครับ นึ่งต่ออีกครับ ประมาณ 2 นาที ครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ 1 ช้อนชาครับ ผงชูรส 1 ช้อนชาครับ แล้วก็โขลกรวมกันครับ เมื่อตำข่าแหลกประมาณนี้นะครับ ก็ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับ โขลกรวมกันเลยครับ 3 อย่างครับ ข่า พริก กระเทียม คั่วนะครับ ตำให้แหลกประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวตักใส่จานเข้าไป เดี๋ยวไปผัดนะครับ ผัดน้ำมันนิดหน่อยครับ ให้มันหอมนะครับ แล้วก็เก็บไว้กินได้นานด้วยนะครับ ผัดพริกให้หอมเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผัดให้เหลืองหอมประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ต้องแฉะมากครับ แห้งๆครับ รสชาติเผ็ดจี๊ดจ๊าด เดี๋ยวตักใส่จานเลยนะครับ ครับ อีกเมนูครับ หมูย่างอบในหม้อลมร้อนนะครับ เป็นหมูแดดเดียวนะครับ ในส่วนของสันคอ ก็จะ อบประมาณสัก 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสีสันจะออกมาแบบไหนนะครับ อันนี้ 10 นาทีนะครับ ใช้อุณหภูมิ 250 องศานะครับ เดี๋ยวรออีก 10 นาทีนะครับ ผมจะกลับนะครับ เดี๋ยวจะกลับหมูแล้วก็ อบอีก 10 นาทีครับ หมูแดดเดียวอบเรียบร้อยแล้วครับ 20 นาทีนะครับ อบสีสันน่ากินมากเลยครับ กลับฝั่งละ 10 นาทีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หมูแดดเดียวอบหม้อลมร้อน 20 นาที สีสันน่ากินมากครับ ครบเรียบร้อยละ 3 เมนู น้ำพริกข่า ผักนึ่ง และก็หมูแดดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมไปจัดใส่จาน เดี๋ยวเตรียมกินข้าวเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูน้ำพริกข่า ผักนึ่ง และก็หมูแดดเดียวครับ เมนูง่ายๆสไตล์เด็กหอครับ ไม่ยากครับ ใครๆก็สามารถทำได้ครับ อันนี้น้ำพริกข่านะครับ สีสันสวยงาม น่ากินมาก รสชาตินี่บอกเลยว่ารสจัดมาก เผ็ดทั้งข่า เผ็ดทั้งพริกนะครับ แล้วก็กระเทียม อันนี้ผักนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมีผักเยอะก็สามารถนึ่งได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง 3 อย่างแค่นี้นะครับ พอดีไปตลาดมันมีแค่นี้นะครับ อันนี้หมูแดดเดียวครับ หมูแดดเดียวย่าง แต่อบในหม้อลมร้อนนะครับ อบ 20 นาที สีสันออกมาสวยงามมากครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเฮียบอยครับด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ